โอ้โห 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 โอ้ย โอ้
นี่แกขับรถภาษาบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะรถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
คือผมปั่นจักรยานมาดีๆจู่ๆคุณก็เปิดประตูออกมาขวางผมก็เลยเบรกไม่ทันครับ
เอา พูดแบบนี้ แกก็หาว่าลูกชายฉันผิดอย่างนั้นเหรอ
ผมก็พูดตามความจริงครับตรงนี้มันถนนมีรถขับผ่านไปมาก่อนจะเปิดประตูรถก็ต้องระมัดระวังครับ
นี่แก แกเป็นแค่ยามอ่ะกล้าดียังไงมาสั่งสอนพวกฉัน
ไม่รู้ล่ะ แกทำรถฉันเป็นรอยชดใช้มาเลย
ก็ได้ครับผมไม่อยากมีปัญหา รอยก็แค่นี้เอง ผมชดใช้ สามพัน นะครับพอไหมครับ
ไม่ได้ แกต้องชดใช้ฉันมาห้าหมื่น
ฮะจะบ้าเหรอครับคุณ รอยแค่นี้ชดใช้ตั้งห้าหมื่น ผมไม่ให้หรอกและอีกอย่างอ่ะผมก็ไม่ได้ผิดด้วย โอ้ยเป็นอะไรไหมเนาะเนี่ยเพิ่งซื้อใหม่ๆซะด้วย
แม่ ไอ้ลุงยามนี่มันใช้ iPhone สิบห้า Pro Max อะ
แล้วยังไงวะ
ก็ iPhone ตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่เลยนะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้แล้วกัน เอาเป็นว่าแกชดใช้ฉันมาด้วย iPhone เครื่องนั้นแล้วกัน
ฮะ จะบ้าแล้วคุณ iPhone เครื่องละหกหมื่นกว่านี่จะให้มาชดใช้ไอ้รอยแค่นี้เนี่ย ผมไม่เอาด้วยหรอก ผมชดใช้ให้ได้แค่ สามพัน จะเอาหรือไม่เอาก็ตามใจ
หืมพูดแบบนี้อยากมีปัญหาหรือยังไงไอ้โทรศัพท์ราคาแพงอย่างนั้นน่ะมันไม่เหมาะกับยามอย่างแกหรอกนะ
นั่นน่ะสิ ดูจากสารรูปอย่างแกแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญญาซื้อ iPhone เครื่องละหกหมื่นกว่าบาทได้นะ
พวกคุณนี่ก็แปลกเนอะ สมัยนี้แล้วเนี่ยยังชอบตัดสินคนที่ภายนอกอยู่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกเฝ้ายามอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับทำไมเหรอครับ
<laughs> งั้นแกก็รู้ไว้ซะด้วยนะว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนกับเจ้าของที่แถวนี้
ฮึ อะไรนะ
อืมแกได้ยินไม่ผิดหรอก ให้ดูนะฉันจะบอกว่าที่ลูกสะใภ้ฉันให้ไล่ยามอย่างแกเนี่ยออกคราวนี้แหละแกตกงานแน่ๆ
<laughs> จอก จอกจริงเลย ไปเลย รีบไป
เชิญค่ะ
ใครอนุญาตให้แกเข้ามาในนี้เนี่ย
เอ่อ หนูเองค่ะ
ขอโทษนะครับที่เข้ามาขัดจังหวะ ผมก็แค่จะเอาข้าวมาส่งคุณบิวเขา
แกมาก็ดีแล้ว ฉันจะได้คุยกับแฟนของฉันเรื่องของแกทีเดียวเลย
จริงด้วยสิ
เอ่อ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ตอนที่แม่เข้ามาเนี่ยไอ้ยามเนี่ยมันถีบจักรยานมาชนประตูรถแม่กับเบแถมยังไม่รับผิดชอบอีกด้วย
ใครว่าผมไม่รับผิดชอบนะครับ ก็พวกคุณเนี่ยเล่นจะให้ผมชดใช้ด้วย ไอโฟน สิบห้า ใครจะไปยอม และอีกอย่างนะ ผมก็ไม่ได้เป็นคนผิด พวกคุณนั่นแหละ ที่เปิดประตูรถออกมาขวางทางขับขี่ของคนอื่นเอง
จริงเหรอคะเบ ฉันไม่นึกเลยนะคะว่าคุณจะมีนิสัยที่เอาเปรียบคนอื่นแบบเนี้ย
ไม่ใช่นะครับไอ้ยามเนี่ยมันโกหกบิวคุณไปเชื่อที่ไอ้ยามนี่มันพูดเหรอ
ใช่แล้วหนูบิว และ ไอโฟน สิบห้านี่ก็เหมือนกันไม่รู้ซื้อมาเองจริงหรือเปล่า ไปขโมยคนอื่นเข้ามามากกว่ามั้ง
เป็นยามแล้วใช้ ไอโฟน สิบห้า เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นขโมยทุกคนนะครับ อย่าดูถูกกันสิ
เออดูมันต่อปากต่อคำหนูบิวแม่ว่าไล่ไอ้ยามคนนี้ออกไปดีกว่านะ
หนูไล่เขาออกไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะบิว
ก็เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนี่คะ ฟังจากที่เขาพูดเนี่ย พวกคุณสองคนต่างหากนะคะที่เป็นคนผิดอะ
นี่บิว บิวเชื่อคำพูดไอ้ยามนี่มากกว่าผมอีกเหรอ
เพราะยามคนนี้เป็นพ่อของฉัน
ฮะ อะไรนะ
อะไรนะ
อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็มีเงินใช้เป็นแสนเป็นล้าน หนูไม่เข้าใจเลยว่าพ่อเนี่ยจะไปทำงานเป็นยามให้ตัวเองเหนื่อยทำไมอ่ะ
โธ่ ก็อยู่